คือการที่เราเรามาแบบนี้หนึ่งคือเราไม่ได้เป็นการมาโชว์มาอวดหรืออะไร
ค่ะ ใช่แต่เราอยากให้ทุกคนลงทุนให้เป็น
เรามาจากเราติดลบนะครับเรามาจากการติดลบของเราสองคนนะฮะแล้วก็เรื่องราวที่ทุกคนได้รู้แหละคราวนี้เราเราก่อร่างสร้างตัว
ใช่
ก่อสร้าง
ก่อก่อร่างสร้างตัวอืม
อืมนั่นแหละ เราเรามีวันนี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าการที่เรามีอะไรหลายๆอย่างที่เราเราอยากจะบอกทุกคนนะว่าเฮ้ยปัจจัยที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่อย่างเดียวคือความขยันหรือว่าความเก่งหรือว่าอะไรไม่ใช่คือทุกอย่างมันต้องรวมกัน
ใช่
รวมกันแล้วก็มันมีหลายอย่างด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ่อมันมันมันบอกเป็นเป็นหัวข้ออะไรไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าเราเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราสามารถที่จะนำประสบการณ์ของเราเนี่ยมาบอกน้องๆบอกคนได้ว่าเราเดินมาแบบนี้นะเราไม่ได้เอาเปรียบใครนะเราไม่ได้เคยโกงใครนะนะครับแล้วเราก็มาถึงนี้ก็คือสรุปแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ อืม
ทำตัวเองให้เป็นคนดีให้มากที่สุด
ใช่
ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครแล้วก็
เดี๋ยวก็เนาะเรามาเอง
อย่างการลงทุนอย่างการอะไรแบบเนี้ยคือมันจะเข้ามาหาเองพอเรามีเงินเหลือแล้วเนี่ยเราก็เราก็สามารถแบ่งตรงเนี้ยเป็นกอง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 นะครับมาแบ่งได้แล้วก็มาลงทุนกันได้นะครับ
บอสปลื้มปลื้มครูสวย
ครับ
<laughs> เหรอ
ก็ครูก็ครูถ้าครูไม่สวยแล้วใครจะสวยครับทุกคนครับเออ
นั่นไงใช่แล้วนะคะ
อืม ถ้าครูถ้าครูไม่สวยแล้วพี่จะมาอยู่กับครูด้วยไหมจ่ริงๆแล้วพี่พี่ชอบใครก็ชอบคนสวยนั่นแหละใครก็ชอบคนสวยคนหล่อนั่นแหละแต่คราวนี้คนสวยคนหล่อแล้วจิตใจเป็นยังไง
ใช อ่ะ
แต่พอดีเขาจิตใจโอเคไงจิตใจดีจิตใจอะไรเงี้ย
อืมจิตใจโอเคโอเคนะคะนะคะเออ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 นะคะ
อ่านะฮะ เราก็เลยเราก็เลย อยู่กันมาได้แล้วก็มาสร้างตัวอะไรขึ้นมาได้แล้วก็ผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคอะไรมาได้ก็ขอบอกทุกคนนะว่าถ้า คนที่ตอนนี้กำลังตกอยู่ในกับภาวะที่จะต้องโหมีหนี้สินมีอะไรคุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งอะไรครับ
เนาะ
ใช้สติให้เยอะๆแล้วก็คุณอย่ามาพูดว่าโอ้ยสติสติสิคุณรอดแล้วนี่คุณมีแล้วนี่คุณอย่าเพิ่งใช้คำนี้ ตอนนั้นผมก็เป็นแบบคุณแหละครับ คือผมก็ผมก็เคยเคยที่จะเครียดเคยที่จะอะไรเหมือนกันนะครั่บแต่เราแต่เราดีอย่างหนึ่ง
ใช เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้าลงแฟบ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 เลย
แต่แต่เราดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามีอะไรมาเตือนสติเราแล้วก็
อืม
มีขอต้องขอขอบคุณธรรมะ
เพลงต้อง ใช่
นะครับธรรมะแล้วก็ขอบคุณ
อนุโมทนาสาธุกับธรรมะ
ครูบาอาจารย์ที่ที่คอยเตือนสติเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ย่อท้อนะครับทำให้เราไม่ย่อท้อแล้วก็ลุยกันมาสู้กันมาจนมาถึงทุกวันนี้แล้วก็
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นก้าวแรกๆของเราในการลงทุนหรืออาจจะเป็นอาจจะเป็นเจ้าของอสังหาที่เป็นระดับเป็นหมื่นๆล้านเป็นอะไรก็ได้ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราเนี่ยทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าขยายขยายผลต่อๆไปนะครับต่อยอดต่อๆไปให้มันสำเร็จใช่ครับใช่ครับ
เริ่มต้นจากเล็กๆใช่ไหมพี่อู เราก็เริ่มต้นจากเล็กๆเนาะตอนแรกเราขายที่หมดแล้วทุกคนเราไม่เหลือละเราจริงๆนี่พูดเรื่องจริงนะเราขายหมดเลย
ครับ เนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยเออสำเร็จทุกอย่างอ่ะคิดอะไรอยากจะให้สำเร็จแล้วก็
ใช่
การลงทุนหรือว่าการทำอาชีพสัมมาอาชีพทั้งหลายเนี่ยขอให้สำเร็จตามที่เราต้องการต้องตามที่เราปรารถนาอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
ใช่ จริงเนาะพี่เนาะเรา
นะ คำว่าสำเร็จเนี่ยคือพี่นะจากจากใจพี่เลยนะคนที่ขายของได้หนึ่งชิ้นเนี่ยพี่ก็ดีใจ ตัวพี่ก็ดีใจพี่พรก็ดีใจผู้บริหารดีใจหมด หนึ่งชิ้น กับล้านชิ้นล้านชิ้นมันผ่านหนึ่งชิ้นมาก่อนไหมผ่านครับ
อ่าใช่
คุณต้องผ่านหนึ่งชิ้นมาก่อนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พอคุณผ่านหนึ่งชิ้นสิบชิ้นมันจะเป็นก้าวเหมือนกั้นบันไดขึ้นไปนะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าท้อนะครับลุกขึ้นมาทำถ้าเผื่อว่าคุณท้อเมื่อไหร่คุณก็จบ เหมือนผมสองคนถ้าเผื่อท้องแต่วันนั้นก็จะไม่มีวันนี้
ก็ไม่มีวันนี้ถูก
จะไม่มีอะไรเลย
เราถึงไม่อยากทิ้งใครเนาะพี่อูเนาะเราคือเราอ่ะแล้วแต่คนจะคิดเนาะบางคนก็บอกว่าโอ้ยอวดรวยนู่นนี่ทุกคนครูสองคนอ่ะรวยมาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่สมัยที่เรามีเป็นร้อยๆอ่ะแต่เราไม่เคยรู้สึกว่าเรารวยอันนี้พูดจริงๆจริงไหมพี่อูเราใช้ชีวิตเหมือนคนไม่มีตังค์เลยเพราะเราอ่ะรู้สึกว่าเราเฉยๆกับความความมีตังค์ตอนนั้นแต่พอวันที่เรามีหนี้เราถึงได้รู้ว่ามันเจ็บปวดมากนะคะแล้วพอวันนี้เรามีอ่ะเราอยากพาทุกคนมีเหมือนเราเราเป็นแค่นั้นจริงๆทุกคนสุดท้ายแล้วอะค่ะมีเท่าไหร่เอาไปไม่ได้ทุกคนสุดท้ายมีเท่าไหร่เอาไปไม่ได้เลยแต่ในวันที่เรามีชีวิตอยู่อะค่ะเราก็สร้างให้เต็มที่
ใช่ครับ